สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ ปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดจุดเจ็ดหนึ่ง บวกขึ้นมาประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ วันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นประมาณ สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยราคาทองคำมีการปรับตัวขึ้นหลังจากกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่ตลาดมีการคาดการไว้ โดยตัวเลขดังกล่าวปรับตัวเพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งแสนหกหมื่น ตำแหน่งในเดือนเมษายน ซึ่งต่ำกว่าที่มีการคาดว่าจะเพิ่มขึ้นที่ระดับ สองแสนสองพัน ตำแหน่ง ซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นน้อยที่สุดในรอบ เจ็ด เดือน นับตั้งแต่มีการส่งสัญญาณว่าเศรษฐกิจของสหรัฐมีทิศทางแข็งแกร่งมากขึ้น อย่างไรก็ตามอัตราการว่างงานยังคงทรงตัวที่ระดับเดิมที่ระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่รายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงยังมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งปัจจัยดังกล่าวยังทำให้ราคาทองคำมีการขยับขึ้นและทะยานขึ้นไปได้ไม่ได้มาก อย่างไรก็ตามนักลงทุนยังคงมีท่าทีระมัดระวังในการไล่ซื้อทองคำ หลังจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ ประธานธนาคารกลางเฟดสาขาต่างๆ ไม่ต่ำกว่า สอง ท่าน มีการออกมาส่งสัญญาณถึงแนวโน้มทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐยังคงมีความแข็งแกร่ง และพร้อมที่จะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในขั้นต่อไปในภายในปีนี้ สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ มีการสะสมทองคำเพิ่ม สี่จุดเจ็ดห้าสี่ ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ แปดร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่งเก้าหก ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ หนึ่งหมื่นสี่ร้อยห้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ สิบเจ็ดจุดสี่แปด บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสี่สิบจุดหกสาม จุด บวกขึ้นมา เจ็ดสิบเก้าจุดเก้าสอง จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ หนึ่งจุดหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด มีการบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ เก้าสิบสามจุดแปดสาม มีการบวกขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำเริ่มได้รับแรงกดดันเพิ่มมากขึ้นหลังจากดอลลาร์เริ่มฟื้นแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลัก หลังจากข้อมูลการจ้างงานมีการเปิดเผยและตลาดรับข่าวไป ดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวฟื้นขึ้นมาเมื่อเทียบกับเงินสกุลหลัก หลังจากทางการสหรัฐเปิดเผยข้อมูลการจ้างงานที่ต่ำเกินคาด และตลาดมีการรับรู้ข้อมูลข่าวสารดังกล่าวไป จนส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์มีการอ่อนค่าในระยะสั้น อย่างไรแล้วก็ตามพอตลาดรับข่าวหรือซึมซับปัจจัยดังกล่าวไปค่อนข้างมาก ก็เลยมีแรงซื้อกลับในส่วนของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐให้มีการฟื้นตัวขึ้นได้ในระยะสั้น ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาดูสถานการณ์เศรษฐกิจในจีน หลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำแนวโน้มและความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจจีนอีกครั้ง ทั้งนี้จีนเปิดเผยทุนสำรองเงินตราระหว่างประเทศปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเดือนที่สองติดต่อกันในเดือนเมษายน โดยธนาคารกลางจีนมีการเปิดเผยว่า เนื่องจากการคาดการณ์เกี่ยวกับวิกฤตการณ์ค่าเงินสกุลเงินหยวนที่ยังคงมีความผันผวนและการไหลออกของเงินทุนต่างประเทศ ปัจจัยดังกล่าวยังคงมีทำให้ทางการจีนยังคงจับตาและเพิ่มความระมัดระวังในการเคลื่อนย้ายเงินตราต่างประเทศ นี้ทุนสำรองเงินตราของต่างประเทศของจีนมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นสู่ระดับ เจ็ดจุดหนึ่ง พันล้านดอลลาร์สหรัฐในเดือนเมษายนจากระดับ สามจุดสองหนึ่งเก้าเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขดังกล่าวยังเป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นเดือนที่สองติดต่อกัน แต่อย่างไรก็ตาม นักลงทุนยังคงจับตาดูสถานการณ์เงิน เงินทุนสำรองและเงินไหลเข้าไหลออกรวมถึงความผันผวนของการอ่อนค่าของสกุลเงินหยวน ซึ่งอาจจะกลับมาสร้างแรงซื้อทองคำได้อีกครั้ง ขณะที่จีนมีการเปิดเผยยอดส่งออกเดือนเมษายนปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ขณะที่การนำเข้าลดลง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำนักงานศุลกากรของจีนเปิดเผยยอดส่งออกของจีนในเดือนเมษายนปรับตัวเพิ่มขึ้น สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบเป็นรายปี ขณะที่ยอดการนำเข้าลดลง ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้จีนมียอดเกินดุลการค้าทั้งสิ้น สองจุดเก้าแปด แสนล้านหยวน หรือว่า สี่จุดห้าเก้า หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด และ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า แนวต้านประเมินไว้ระดับ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสามร้อยสิบ และ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำเริ่มเข้าสู่ภาวะไซด์เวย์เพื่อทำการสร้างฐานราคา หากยืนเหนือแนวรับได้อย่างแข็งแกร่ง ประเมินว่าราคายังมีโอกาสทดสอบโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง ทั้งนี้อาจจะเสี่ยงเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวลงไม่หลุดโซนแนวรับระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ถึง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ โดยตัดขาดทุนหากเกิดแรงขายแรงจนหลุดระดับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่หากราคาขยับขึ้นและสามารถยืนเหนือโซนแนวต้านระดับ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ การเปิดสถานะขายอาจจะต้องชะลอออกไป พิจารณาแถวๆโซนบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ